สวัสดีครับ วันนี้ลุงมานพก็จะมาแก้ไข กระชังดักปลานะฮะที่ทำเอาไว้ คือตรงลิ้นที่เข้าไปเนี่ย มันตื้นไปแล้วปลาวนเข้ามาหาทางออกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนให้เข้าไปลึก ให้เข้าไปสุดนะฮะตรงงาทางเข้า เมื่อเข้าไปสุดแล้วเขาก็จะเบี่ยงออก นะตอนนี้อยู่แค่ตรงนี้เอง เขาสามารถวนหาทางออก ถ้าไปใกล้ชิดฝาผนังอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ย หรือเราทำตัวดักกลางอีก คือไปแล้วเขาจะเบี่ยงออก แล้วเวลาเขาจะหาทางออกกลับมาเนี่ย มันหาทางยาก กำลังหาวิธีอยู่นะ แก้ไข เป็นการแก้ไขนะครับ อันดับแรกคือจะต้องมาตัด คลิปที่ทำเอาไว้เนี่ยที่ติดไว้เนี่ยพลาสติก แบบนี้เลย รัดเข็มขัดรัด ตัดออกก่อน เพื่อจะเลื่อนแก้ไขเข้าไปให้ลึกหน่อย เราจะใส่ตัวดักข้างในนะ วันนี้แดดร่มลมตก ฝนไม่ตก ไม่มีแดด ครึ้มๆก็เลยไม่กล้าเข้าป่า ก็เลยอยู่บ้านทำงานบ้าน ตัดแต่งสวนหลังบ้าน ตัดต้นไม้ ที่เป็นพุ่มๆรอบๆบ้านที่มันรกๆนะฮะตัดกิ่งไม้ออกให้มันโล่ง เพื่ออากาศถ่ายเทที่ดี แล้วก็แมลงพวกยุงก็จะไม่ ค่อยมีนะฮะถ้าลมการระบายลม รอบๆบ้านที่ดีนะอากาศก็ดี ทำไมถึงไม่ค่อยเห็นตัดแล้วไม่ค่อยถูก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไม่ได้ใส่แว่นลืมใส่แว่น อากาศไม่มีแดดแล้วถอดหมวกเลยครับ <laughs> ขอให้ใส่แว่นหน่อย สายตายาวแล้วนะฮะ ปีนี้63แล้ว อายุมากขึ้น พอใส่แว่นปุ๊บตัดปั๊บปั๊บปั๊บไปเลย ตอนใส่ก็ยากแล้วตอนตัดยากกว่า ตัดแล้วเราต้องเก็บนะฮะ ไม่ทิ้งตามพื้น เพราะว่าเผื่อเรามาเหยียบพลาสติก แต่ว่าเหยียบก็เจ็บได้เหมือนกัน บางทีเด็กๆมาวิ่งเล่นหรือบางครั้งมันหญ้ามันนุ่ม เดินถอดรองเท้านะครับ ดูนะครับ เลือกที่ไปแค่นั้นเอง เฮ้ย หายไปไหนแล้ว เล็กๆหายาก มันจะคมเพราะเราตัดแล้วบางทีมันเฉียงนะฮะมันคม เดินเท้าเปล่าก็เสียบเท้าได้ครับ ตอนนี้ก็ดูคลิป
Auto pysähtyi tuohon, tiedätkö, onko tuolla omistaja lähdössä?
Se hoitaa se Sami.
Niin.
Jämsä. Viikonloppu he kuljetus kiinni.
Joo, joo, mutta siinä ei ole ketään, ketään ei ole lähellä.
Ei.
Sattuuko sulla olemaan kaapeleita, että saisi antaa virtaa autoon, kun se ei lähde käyntiin?
Käyntiin moottorilla.
Joo, se tarvitsisi patterin.
Okei. Tää minun auto, minun auto.
No voi kiitos, joo.
ครู่นะครับ พอดีที่มีคนเขารถเขาไม่ติดแล้วเขามาขอความช่วยเหลือเอารถไปจ้ำนะฮะ โทษทีนะครับ <laughs> ไปกลางคันเพราะว่าพอดีตรงปั๊มน้ำมันข้างๆบ้าน มีคนขับรถนอนรถตู้รถ Holiday ฮะเป็นรถลากรถสำหรับตู้นอนนะ รถมาเติมน้ำมันเสร็จสตาร์ทไม่ติดมาขอความช่วยเหลือให้ไปจ้ำสตาร์ทให้ก็ช่วย พอดีมีสายจ้ำอยู่ก็ไปช่วยจ้ำให้เขานะเรียบร้อย ให้เขาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะฮะเพราะไปหาร้านซ่อมที่ไหนไม่มีวันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์นะฮะเสาร์อาทิตย์ที่นี่ปิดหมดนะบริการ ไม่มีที่ให้ซ่อมถ้าโทรสายด่วนก็แพง ก็จะมาแล้วนอกเวลานี่เราไปช่วยเฉยๆแค่จ้ำสตาร์ทให้สตาร์ทเครื่องติดไปได้เดินทางไปได้ พอรถวิ่งไปสักพักหนึ่งระยะสัก10-20 กิโลแบตเตอรี่ก็จะชาร์จนะเพราะว่าไดชาร์จก็จะชาร์จเติมแบตให้เต็ม รถนอนส่วนใหญ่จะใช้แบตเตอรี่ใช้ไฟใช้แปลงไฟเป็นไฟฟ้า อาจจะเปิดทีวีเล่นเครื่องคอมอินเทอร์เน็ตอะไรกันครอบครัว ครับโอเคมาต่อนะครับ เดี๋ยวทำแล้วก็จะไป กู้กระชังปลา ทิ้งไว้ เมื่อตอนบ่ายค่ำๆ รอบมาได้มารอบหนึ่งสามตัว เดี๋ยวจะไปดูใหม่นะครับ โอเคครับ ขอทำนี้ต่อให้เสร็จแล้วยุงเริ่มกวนเริ่มค่ำแล้วครับ นะตอนนี้มากู้เอาตอน 2 ทุ่มกว่าๆเกือบ 3 ทุ่ม นะก็ มีปลา ได้ขนาดนี้ วางไว้ประมาณเมื่อตอน ทุ่มเศษๆตอนนี้เกือบ3 ทุ่ม นะก็ได้ปลาอยู่นะ ไม่ต้องมานั่ง เกี่ยวไส้เดือนนะ ถือว่า ใช้ได้มีนุ่นตัวหนึ่ง นะครับโอเคครับ เดี๋ยวก็เป็นขั้นตอนที่จะ เทปลา นี่แหละที่เปิด ฝา ง้างออกมาปุ๊บ แค่นี้เองไม่ยาก คณะเพิ่งเลิกงานมา2 ทุ่ม ยังไม่ได้ต้องทำปลาต่ออีก ไม่ออกอีกตัวหนึ่ง กำลังเทปลาอยู่ครับ เดี๋ยวปนัดถามว่ามันอย่างเสียงกึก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  เยอะอยู่ เป็น10ตัวอยู่ โอเค เทออกมาได้หมดแล้ว ได้10กว่าตัว โอเคนะ โอ้ ค้างอยู่นี่ตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เห็น โอเคนะครับ ถือว่าเป็นที่จะได้ โอเคนะขั้นตอนต่อไปคือก่อนเราจะวางต่อ เราก็เขย่าเขย่าน้ำนะฮะเพื่อเอาคาวปลาเก่าออก นะฮะ เอาให้เขาคาวปลาออกล้างมือก่อน คาว เขย่าล้างคาวปลาแล้วก็เอาโยนลง เคลื่อนเลื่อนที่นิดนึงนะฮะแต่ก็ใกล้เคียงกันบริเวณนี้ถือว่าน้ำลึกมากลองอย่างดูแล้ว แล้วตกค่ำเนี่ยหลัง5 โมงเย็น6 โมงเย็นนะฮะ ปลาจะเข้าฝั่ง จะขึ้นน้ำตื้น เพราะว่าตอนแดดออกน้ำร้อนปลาพวกนี้จะไม่อยู่ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ